ดูแล้วเนี่ยก็แอบมี moment ที่แบบเฮ้ยมันสวยนะมันดูดีนะอยากได้ตามมากๆเลยอะไรอย่างนี้
แต่ถ้าอย่างกระเป๋าเมื่อกี้เห็นก็อยากได้นะแต่ว่าถ้าตอนนี้ต้องใช้ผ่อนเยอะมากเลย
กลับเข้าสู่รายการนกรู้นะคะ ซึ่งในวันนี้ค่ะเรามาชวนคุณผู้ชมพูดคุยขบคิดประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของรายการนะคะ ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าในยุคนี้เนี่ยการนำเสนอรายการเนี่ยสะท้อนการใช้ชีวิตที่แตกต่าง แล้วก็หลากหลายมากขึ้นนะคะ รวมถึงค่านิยมต่างๆ ซึ่งคนในสังคมเนี่ยมีความแตกต่างและหลากหลายนะคะ ถามอาจารย์อ้อแบบนี้นะคะว่าถ้าเราใช้ 5 กลยุทธ์ในการวิเคราะห์ ถ้าเราจะนำไปวิเคราะห์คลิปตัวอย่างที่เรารวบรวมมาเมื่อช่วงที่แล้ว เราจะใช้ 5 กลยุทธ์นี้อย่างไรได้บ้างคะ
ถ้าจากคลิปตัวอย่างที่เราดูเมื่อครู่นี้แล้วก็ประกอบกับที่น้องๆพูดว่าเอ้ยรู้สึกยังไงใช่ไหมคะคำถามที่น่าเอามาใช้ได้ก็คือเรื่องลองตั้งคำถามกับน้องๆว่า เราคิดว่ากลุ่มคนกลุ่มไหนที่เขาดูรายการนี้เหมือนเราแต่เขาตีความต่างออกไปจากเราบ้างลองถามทั้งสองคน
ก็ กลุ่มผู้ปกครองพ่อแม่ค่ะ
อ๋อยังไงคะ
ก็ถ้าเกิดพ่อแม่มานั่งดูอย่างเงี้ยค่ะโดยที่ เอาเราไปนั่งดูอยู่กับเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมๆๆ
เขาก็อาจจะแบบ เออมันแพงเราอาจจะ ฟุ้งเฟ้อไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื กลัวว่าเดี๋ยวลูกจะแบบติดค่านิยมฟุ้งเฟ้ออะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วของทางน้อง
ก็จะเป็นวัยทำงานแต่ว่าไม่ใช่วัยทำงานที่แบบ
มี
จะนิดนึงเขาจะทำงานอย่างท่านถ้าในค่ายทหารอะไรอย่างนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ทนทำงานที่มีความกฎเกณฑ์ในตัวอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นระเบียบถ้าเขามาเห็นอย่างเงี้ยเขาจะไม่โอเคเพราะก็หนึ่งเขาจะห้ามเราดูเลยอย่างพี่หนูเขาก็จะห้ามหนูดูเลยว่าดูนี้อย่าไปดูนะเขาบอกไร้สาระคือเขากลัวเราจะไปใช้ฟุ่มเฟือยตามในรายการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะๆ อืม อืม ค่ะ อื
อืม
ค่ะ
แล้วถ้าเราลองคิดว่ารายการเนี้ยน่าจะมีกลุ่มเป้าหมายเพื่อจะสื่อสารกับใครอะคะเพราะว่าเมื่อกี้เราอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะไม่ใช่เราแต่น่าจะเป็นใครที่เขาน่าจะชอบเนื้อหาแบบนี้
คนที่มี
มีเงินใช่ไหมเออ
ทรัพย์สินเยอะแล้วมีเงินอะไรอย่างงี้เยอะ
ก็คือต้องมีกำลังซื้อนิดหนึ่งใช่ไหมคะคือรายการต้องการจะมุ่งเป้าหรือมีเป้าหมายเพื่อที่จะ
ใช่ค่ะ
ให้คนในกลุ่มที่มีกำลังซื้อหรือว่าอยากจะไป ใช้ไลฟ์สไตล์แบบกลุ่มคนกลุ่มนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งตรงในตรงเนี้ยค่ะพอเราตั้งคำถามแบบนี้ปุ๊บว่ากลุ่มเป้าหมายจริงๆของรายการเป็นใครใช่ไหมคะแล้วมีค่านิยมอะไรที่แฝงอยู่ซึ่งจริงๆมันอาจจะมีหลายๆเรื่องทั้งดีทั้งไม่ดีทั้งเหมาะสมไม่เหมาะสมใช่ไหมคะ แต่ว่าเราใช่กลุ่มเป้าหมายเขาไหมนะคะแล้วก็เราจะเอาค่านิยมเหล่านั้นมาปรับตัวกับปรับใช้กับเราได้อย่างไรซึ่งจริงๆเนื้อหาแบบนี้อาจจะมีแง่มุมดีๆก็ได้เช่นแบบสร้าง แรงบันดาลใจ
อื
ว่าถ้าเราจะไปถึงจุดนั้นเราต้องมีความมานะอดทนต้องมีความขยันต้องมีความคิดเป็นผู้นำเป็นต้นเนี่ยนะคะก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละรายการเนี่ยจะสอดแทรกหรือว่าแฝงค่านิยมเหล่านี้ไปด้วยหรือเปล่าค่ะ
ค่ะช่วงนี้ก็ยังมีตัวอย่างคลิปนะมาชวนทั้ง3ท่านดูพร้อมๆกันนะคะแต่ก็อยากจะย้ำกับคุณผู้ชมนะคะนอกเหนือจากตัวอย่างคลิปเมื่อช่วงที่แล้วรวมถึงตัวอย่างคลิปในช่วงนี้นะคะที่เรายกมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันนั้นเป็นเพียงกรณีศึกษาที่เราอยากให้คุณผู้ชมรู้เท่าทันสื่อเท่านั้นนะคะช่วงนี้ไปชมคลิปกันแล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อค่ะ
วันนี้ถ้าเกิดว่าใครทายผิดโดนทำโทษปลาไล่ตัวเล็กที่สุด
ปลาป่น
พริก ปลาป้อนป่น
มาอะไรบินได้
แมลงปอ
ปีด มาแรงว่ะ
เฮ้ยแต่แมลงปอก็บินได้นะ
หาไม่รู้นี่ตีไปแล้วผมตี
สวัสดีครับวันนี้รายการของเราครับได้รับเกียรติจากเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งยุคครับคุณครูชื่อ
ปีชงครับ
ชงเข้มไหมครับ
ถ้าเป็นชาหรือกาแฟก็เข้มได้เหมือนกันเลย ไม่ใช่
โอ้ ตายแล้วผู้ชายคนนั้นอยากจะได้มากเลยหล่อมากล่ำ perfect โอ้ย
เสียงหลงเหรอฮะ
อะไร
นี่เราหลงเหรอ
นี่
ลงมาถูกทาง
มานี่มานี่มานี่กลับมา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 
อะไรหล่อๆแบบนี้ต้องหลงฉันจ้ะอย่างเงี้ยสเปคแน่นอนว่าแต่มีไลน์หรือยังอะขอไลน์หน่อยสิจ้า
มีไลน์เหรอมีไลน์
ทำไม
มีไลน์
ทำไมอิจฉาฉันกันอะพวกเนี้ยไม่เข้าใจเลยอะ
<laughs> วัยรุ่นทั้งสองคนเป็นยังไงบ้าง
ก็ตลกค่ะก็ตลกมีความขันดีแต่ว่าถ้าคิดในแง่ของเรายังคงความเป็นมีหลานอยู่เขาเอามาทำตาม อย่างคลิปเมื่อกี้มีตบหัวใช่ไหมคะหลานแล้วมาตบตาม
เราตบหัวเราด้วยบางทีใช่ไหม
ตบหัวเราไม่เท่าไหร่ค่ะเพราะบางทีเขาไปตบหัวพ่อกับแม่ เขาบอกว่าเขาทำได้อะทำไมทำไม่ได้เราก็บอกว่าเราดูได้ดูเป็นเรื่องตลกได้ครับแต่ว่าเราอะไปลอกเลียนแบบเขาไม่ได้เขาเด็กก็จะมีเหตุผลใช่ไหมเขาก็จะถามว่าทำไมเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ย
บางทีเรื่องขำๆกลายเป็นเรื่องขำไม่ออกเหมือนกันเนาะถ้ามาเจอกับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะปลอยๆอะคะ
ก็เฮฮาสนุกดีค่ะแต่ว่าถ้ามองในมุมของหนูก็ หนูเป็นคนที่ไม่ชอบแบบดูรายการอะไรที่แบบมีตบหัว หรือว่าแบบ อาจจะแบบล้อเลียนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูรู้สึกว่าแบบถึงแม้อาจจะไม่ได้เอ่ยชื่อตรงๆว่าเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันก็สะท้อนไปถึงคนที่เขาโดนเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
อาจารย์ค่ะแน่นอนว่าส่วนใหญ่สื่อบันเทิงก็คือเพื่อความบันเทิง
ใช่
นะคะฉะนั้นวิธีการที่จะเรียกเสียงหัวเราะคนให้ได้มากที่สุดก็คือทำยังไงก็ได้ให้คนขำนะคะแต่ทีนี้อาจารย์มีมุมมองอย่างไรกับเรื่องนี้ ค่ะ
เห็นด้วยกับคุณอาร์ตว่ารายการบันเทิงก็ต้องการความสนุกกลวิธีในการสร้างความตลกก็เลยเป็นเรื่องสำคัญซึ่งมันสอดคล้องกับนิสัยคนไทยเนาะคนไทยก็จะชอบความสนุกสนานร่าเริงไม่เครียดอะไรอย่างเงี้ยก็จะทำเรื่องเครียดให้ไม่เครียดได้ใช่ไหมคะนี่คือลักษณะนิสัยมันก็เลยทำให้รายการหลายๆรายการเนี่ยก็อยากจะทำให้มันตลกคราวนี้ไอ้ตัวกลวิธีในการที่จะสร้างความตลกเนี่ยมันก็มีหลากหลายอย่างเมื่อกี้เราเห็นมีอะไรบ้างคะตลกจากการ
เล่นมุกเจ็บตัว
เจ็บตัวใช่ไหม
ล้อเลียนแบบ
ล้อเลียนใช่ไหมคะแล้วมีอะไรอีกไหมคะ
แล้วก็มี อาจจะแบบแสดง acting ใส่อารมณ์อะไรอย่างเงี้ย
ใส่อารมณ์อาจจะแบบแกล้งทำรุนแรงอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าล้อเลียนเหยียดต่างๆใช่ไหมคะนี่ก็เป็นกลยุทธ์ซึ่งถ้า
ใช่
งานวิจัยหลายๆงานก็จะบอกว่ามันมีกลวิธีหลากหลายที่เราเจอในรายการบันเทิงเยอะๆมีงานชิ้นหนึ่งบอกว่าใช้เรื่องภาษาบางทีภาษาก็ทำให้ตลกได้ใช้คำผวนหรือว่าบางทีอาจจะ
อืม
ค่อนไปทางหยาบแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรคะเหมือน
คำลามกหน่อย
ลามกนิดนึงอันนี้ก็จะคนก็จะตลกใช่ไหมคะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องการใช้ภาษาแต่มีการตลกอีกแบบหนึ่งที่ก็ถูกใช้บ่อยเหมือนกันแล้วก็สังคมก็ตั้งคำถามโดยเฉพาะยุคสมัยปัจจุบันที่มันโซเชียลมันแพร่หลายแล้วก็ทำให้เราเผยเห็นให้เห็นถึงคนที่เขาเห็นต่างมากขึ้นเช่นเรื่องของการล้อเลียนไม่ว่าจะล้อเลียนเพศล้อเลียนความบกพร่องของทางร่างกายต่างๆเหล่านี้ถูกนำมาใช้ในการสร้างความตลก
ค่ะ อืม
แต่ว่าพอคนเนี่ยเขาก็จะฟังคนที่ดูเสร็จอาจจะไม่ชอบอย่างเงี้ยค่ะก็
ค่ะ
คนก็จะเริ่มส่งเสียงมากขึ้นว่ามันไม่โอเค
ซึ่งตอนนี้ทุกคนก็จะพูดถึงเรื่องการบูลลี่อย่างนี้ใช่ไหมคะอาจารย์ถ้าตลกแล้วเป็นถึงขนาดบูลลี่อะไรก็คือดูในโซเชียลหรือในสังคมบางคนก็รับไม่ได้
ใช่ใช่ รับไม่ได้ใช่ค่ะมันก็ไม่ตลกไปเหมือนที่คุณอาพูดเมื่อกี้นี้บางคน
นะคะ ขำไม่ออก
ขำเราแต่บางคนเขาขำไม่ออกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วถ้าเกิดว่าเราเป็นผู้ชมเราจะมีวิจารณญาณยังไงกับรายการประเภทนี้ที่รายการที่เน้นความตลก ความฮาหรือสร้างความบันเทิงอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
ค่ะก็นอกจากดูเพื่อความบันเทิงแล้วเราก็มาใช้คำถามเหมือนเมื่อกี้นี้เลยว่ามันมีค่านิยมอะไรที่แฝงอยู่ไหมอาจจะเป็นเรื่องของความรุนแรงก็มีถูกไหมคะ
ค่ะ
ว่าเรารู้สึกว่าถ้าเราอยากให้ใครขำเราต้องทำความรุนแรง
อ
ค่ะ
อันนี้คือค่านิยมที่มันอาจจะแฝงอยู่ตรงนั้นแล้วถ้าเผื่อเราไม่รู้เท่าทันคือเราไม่ได้ถอดรหัสมันเนี่ยเราก็จะ
ืม
ขำๆไปแล้วอาจจะเผลอๆ
อ่า
ทำความรุนแรงไปแล้วแบบเฮ้ยอยากล้อเลียนเพื่อนหรืออะไรก็ทำเลยเพราะว่าเฮ้ยมันขำๆแกล้งกันขำๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนในโรงเรียนก็มีถูกไหมที่ล้อเลียนกันแล้วบอกว่าเฮ้ยก็แกล้งกันขำๆจะเอาอะไรจะแบบโกรธ
อืม
เอ
ทำไมอย่างเงี้ยใช่
มี
อ
ไหมคะ
เป็นพวกบูลลี่เหมือนกันค่ะ
อืม
แบบบูลลี่รูปร่างอะไรเงี้ยเราก็จะบอกว่าพูดเล่นเครียดทำไมอะไรเงี้ย <laughs>
อาๆใช่ๆเนี่ยอันเนี้ยมันเป็นเหมือนค่านิยมที่มันมากับรายการตลกแล้วเราก็ไม่รู้ตัวหรือว่าถ้าอย่างเมื่อกี้นี้น้องอิงบอกว่ามีหลานมีอะไรที่บ้านตรงเนี้ยเด็กเขายังแยกไม่ได้หรอกว่าอะไรที่แบบอย่างเมื่อกี้ acting ที่ตบกันก็ไม่ได้โดนจริงใช่ไหมแต่ว่าเด็กเขาอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าเฮ้ยอันนี้ไม่ได้โดนจริงเป็น acting แต่ว่าเขาอาจจะไปทำจริงๆก็ได้เพื่อจะแบบไปแกล้งเพื่อนอะไรเงี้ยหรือว่าทำให้คนอื่นตลกอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะต้องช่วยกันดูแลในส่วนที่เด็กและเยาวชนที่จะมาดูรายการเหล่านี้ค่ะ
อื ม อืม ค่ะแต่ว่าถ้าเจอกับตัวเองเราก็ต้องมีวิธีการในการที่จะปกป้องตัวเองด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะ
อืมใช่ๆตรงเนี้ยก็ต้องเราต้องมั่นใจในตัวเองเข้าไว้ค่ะเราต้องมีคุณค่าในตัวเองเราต้อง เชื่อมั่นว่าเรามีคุณค่าบางอย่าง นะคะแล้วก็ไม่ไปโกรธเขาแล้วก็พยายามพัฒนาตัวเองยิ่งๆขึ้นไปดีกว่าค่ะ
มีช่วงหนึ่งหนูเคยโดนบูลลี่เกี่ยวกับรูปร่างหนูก็จะตอบเพื่อนไปเลยว่า
อืมๆๆ
ก็สวยอะก็น่ารักในแบบของตัวเองทำไม
อ
เอ
หรอ
า
อต้องมั่นใจ
อย่างน้อยพอตอบแบบอารมณ์ดีก็น่ารัก
ใช่
นะคะแล้วก็เป็นการหยุดการทะเลาะเบาะแว้งด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ เพราะว่าถ้าการบุลลีเนี่ยแล้วเราไปหัวร้อนใส่แล้วเราโต้ตอบกันไปมาเนี่ยก็เท่ากับเติมเชื้อไฟเข้าไปคนบุลลีเขาจะรู้สึกดีสะใจมากว่า
สะใจว่า อืม
ประสบความสำเร็จแล้วในการบุลลีครั้งนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้
อาจารย์ขาถ้าเกิดเราดูรายการแล้วเราเห็นค่านิยมหรือทัศนคติบางอย่างที่เราอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยตรงกับสิ่งที่เราคิดเลยตัวเราเองในฐานะคนดูเราจะสามารถที่จะสะท้อนตรงนี้ได้ยังไงหรือว่าระมัดระวังตัวยังไงได้บ้างคะ
ต้องบอกว่ายุคดิจิทัลหรือยุคโซเชียลเนี่ยพวกเรามีพลังมากเลยนะคะเพราะว่าคนผลิตรายการแล้วก็ช่องต่างๆเนี่ยเขาจะเฝ้าฟังเราทางสื่อสังคมออนไลน์ดังนั้นเราต้องใช้โอกาสนี้ค่ะสมมติว่าถ้าเราดูรายการแล้วเรามันไม่โอเคกับเราแล้วไม่โอเคกับคนรอบตัวเราเราก็สะท้อนกลับไปให้เขารู้ได้ผ่านโซเชียลมีเดียจะไปหน้าเฟซเขาเลยก็ได้ไป inbox ก็ได้หรือว่าอาจจะโพสต์แล้วก็แฮชแท็กอะไรต่างๆเหล่านี้ที่ทำให้คนรู้ว่าเฮ้ยเนื้อหาแบบนี้เนี่ยกลุ่มเราคนที่คิดเหมือนเราเนี่ยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะมันอาจจะสร้างผลเสียไปพูดกับเขาดีๆพูดด้วยเหตุด้วยผลว่าเราเห็นแล้วเรารู้สึกยังไงถ้าปรับแบบไหนได้จะดีอันนี้คือถ้าผู้ผลิตเห็นช่องเห็นเขาก็จะรู้ว่ามันมีกลุ่มคนที่เขาไม่เห็นด้วยกับเราแล้วเขาก็อาจจะปรับปรุงเนื้อหาตรงนี้ให้ดียิ่งขึ้นคือ sensitive มากขึ้นกับเรื่องนี้อย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็น่าจะทำให้ วงการสื่อแล้วก็เนื้อหาในแพลตฟอร์มต่างๆเหล่านี้มันตรงใจเรามากขึ้นมันมีค่านิยมที่ถูกใจเรามากขึ้นแต่ก็ต้องบอกว่าด้วยความที่ความแตกต่างของแต่ละคนนะคะความเหมาะสมไม่เหมาะสมเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแต่ละคนดังนั้นเราเห็นยังไงเราเข้าไปเจอในโซเชียลมีเดียมันบางทีมันอาจจะต่างกันเนาะ
ใช่ค่ะ
บางคนเรื่องดราม่าตรงนี้เราไม่ชอบแต่บางคนเขาก็โอเคดังนั้นก็ให้ยอมรับความเห็นที่แตกต่างด้วยตรงนี้ก็จะช่วยกันทำให้คนเนี่ยอยากจะคอมเมนต์มากขึ้น แล้วก็อยากจะช่วยกันพัฒนาสื่อมากยิ่งขึ้นค่ะ
ก็ได้เห็นภาพรวมมากขึ้นแล้วก็ได้เห็นความคิดและทัศนคติของวัยรุ่นด้วยซึ่งแน่นอนว่าคนในสังคมก็มีหลากหลายวัยหลากหลายช่วงอายุที่สำคัญก็คือหลากหลายแล้วก็ต่างประสบการณ์นะคะและแน่นอนรายการในสื่อทุกวันนี้ก็มีความหลากหลายก็สะท้อนออกมาในเรื่องของค่านิยมทัศนคติแล้วก็รูปแบบการใช้ชีวิตที่แตกต่างกันไปนะคะซึ่งเป้าหมายของรายการนกรู้ก็คืออยากให้คุณผู้ชมรู้เท่าทันสื่อในแต่ละรูปแบบนะคะเราหวังว่าการพูดคุยในวันนี้นอกจากเสียงหัวเราะที่เรามอบให้คุณผู้ชมแล้วนะคะจะมีข้อมูลที่เป็นประโยชน์ที่คุณผู้ชมสามารถนำไปใช้ในชีวิตจริงได้ด้วยนะคะวันนี้ขอขอบคุณแขกรับเชิญทั้ง3ท่านค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้เวลาของเราหมดแล้วนะคะเราทุกคนลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ